ยิ้มไปตกลงตรงหมด
ได้แล้ว
น้ำออร่า
นี่คือเรามาเดิน
แหล่
เราพัก กินข้าวกินน้ำกันนะครับ เราจะเดินทางต่อไปครับหลังจากเดินมาทั้งสิ้น15 กิโลเต็มๆ
ดีนะบอกกินข้าวกินปลา
ถ้ามันจะบ่าย 2แล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบออกทางโน้นแล้วนะ
นี่คือ
ก็ไปเอาเก็บไว้ซะนั่นน่ะ
น้ำตกถ้ำใหญ่
อยู่หลังเป้อะ
จะไหลไปสู่น้ำตก
ใส่เป้ไว้อยู่
เพ็ญพบใหญ่นะครับ
รับได้อยู่
เป็นลำธารสวยๆ
ของขายเนื่องจากเขาทิ้งขยะมากมาย
สู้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 เราเดินทาง นี่ครับคือ ทางเดินขึ้นนะครับเดินขึ้นเดินลงเดินลงแล้วลงขึ้น ไม่รู้จะเดินทำไม
ตาย
ตายค่ะ
ยิงเมื่อไหร่วะ
นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับเอาเหรียญมาโยนนะครับเพราะหินก้อนนี้คุณ มันมีความแปลกตรงที่ว่า
กี่สตางค์อะพี่
ตรงจุดหินตรงนี้แสงลงมากระทบพอดีนะครับ
และช่างภาพของเรา National Geographic ก็ไม่พลาดที่จะเก็บด้วยนะ
ไม่พลาดที่เก็บภาพดีๆไว้ฝากคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้
เห็นปะ
แสงบ่มี
นี่คือลำน้ำ
จับขากล้องเอาไปท้ายเลยไปใกล้
ธรรมชาตินะครับที่อยู่บน ภูกระดึง จริงๆภูกระดึงนะครับชื่อเดิมๆเรียกว่าภูกระดิ่งนะครับ แต่เพี้ยนมาเป็นภูกระดึงครับผมเพิ่งรู้จักแม่ค้าที่อยู่
ยิงอย่างเดียว
บนภูกระดึงนะครับ
บ่ได้อีก
ว่าจริงๆแล้วภูนี้เขาเรียกว่าภูกระดิ่ง
บ่ได้
โอ้ยเอาเป็นข้างเลยให้เป็นตัวเบรกอะ
มอสสวยมากเลยนะครับขึ้นตามต้นไม้
แย่แย่แย่ฮะ
อ้าว โอ้ยนางแบบเอ้ยเสือบไดีอุ่มกับทานมาเนาะล่ะเอ้ย
บอ
ว่า
ไหนเขาไม่ถ่ายที่นั่นฉันจะถ่าย F
เดี๋ยว ว่าเจ้าที่ยังเดี๋ยวเด้
พี่ติ๊กมันบังไหมไปอยู่ตรงกลางพูน
อย่าพี่เอก
บังไหมไงอยู่ตรงกลาง
มันโยเห็นมอนี่ แค่นี้กันเหลือเฟือแล้ว
หนึ่ง
บอขี้หน่อยดิเกม
สอง สามนี่
ธรรมชาติย่อมสร้างทุกอย่างให้มนุษย์ แต่มนุษย์ชอบทำลายธรรมชาติ ฉันใดก็ฉันนั้น จริงไหมครับ
มนุษย์ยังทำลายธรรมชาติ
พี่
จริงครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ สังเกต
ไม่ใช่ไหม
เพื่อจะออกไปทันตอนบ่าย 3ไหมเนี่ย
โมโหอยู่ว่าตอนนี้อยู่ไส โอ้ยไปปักไปเรื่อยๆพี่จังไงตอนยามถึง
<laughs>
จับจุดบ่ถึก GPS
GPS กับโคตรพ่อดอกมันหกโคตร สัญญาณดาวเทียมยิ่งบ่ฮอด
มีน้ำพร้อม
สวย
มันโคไก่ก็นั่นบ่ได้หรอ
ทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับ
เนาะ
น้ำตกอะไรเนี่ยใครรู้บ้าง
ไม่รู้ ต้องไปดูป้ายจ้ะ
ฮะ
น่าต้องไปดูป้ายข้างบนนะครับ
อ๋อ
ต้องไปตัดใจได้ทั้งหมดเลย ไปก่อนนักศึกษามาแล้วกุ้งยิ่งมากแล้ว
ครับแป๊บนึงเลยค่ะ ไปอยู่ด้วยกันให้เบิร์ดหั่นล่ะเดี๋ยวใคร
กำลังเซ็ตกล้องอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะไปอยู่ด้วยกันหมดเลย
เอามานะครับมานะครับ
กว่าทำแล้วเดี๋ยว
นี่คือน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ น้ำอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคครับสวยดีครับ
ไอ้บ่
มีต้นเมเปิล
นี่คือมันหอดหะ
ด้วยนะครับ
หนึ่งถึงไป
สู้ไม่สู้ เหนื่อยไหม
ไม่
เราจะมาอีกสักรอบไหม
มา
<laughs> โหอ่อยๆมา
มา
ต้นไม้ต่อไปที่ไหนนะครับ
ยาแตก
อาพานี้ ต้นไม้ต่อจุดไม้ต่อไปที่ไหนนะครับ
ผาน้อยครับ
โอ้ครับเราจะไปน้ำตกเฮ้ยไม่ใช่ผาน้อยใช่ไหม
ใช่ครับเดินเลียบผาไป
โอเค เดินเลียบผาไปนะครับ
โอเค
เดี๋ยวพักผ่อนให้หายเหนื่อยแล้วก็เดินทางเลยนะครับ
อ๋อไม่บอกก็คือต้องรอพี่ติ๊กครับ
อ๋อโอเคครับ ดูสีหน้าครับมิตรบ้านมหาครับ
ก็คือเขาพาพี่ มาหาผมก็เดินนะคะ
วันนี้พามิตรบ้านมหานะครับมา
ภารกิจรักสัตว์ค่ะมีแต่สัตว์เลยไม่มีเด็กสักคน
<laughs> น้ำตก ถ้ำใหญ่ น้ำตกเพชรภพ เลี้ยวซ้ายเราจะไป ทางแยกแล้วไปผาเล็กนะครับหรือว่าผาน้อยนะครับ
ผมแม่เขามาไม่เคยว่าจะไปแยกกันไหนเราเป็นทางใจ
ก็เป็นมาตก แล้วหรอพี่ชั่วโมงนึงนะ
เราจะไป ใช่ก็ล่ะ
ขึ้นไปกุ้ง
ไปผาน้อย
ไปผาน้อย
เยส
แล้วไปใส่เกาะ
แล้วก็ไป ผาลมซาง
รุ่นแบบเก่าๆแต่มันแหลม
โอเค ตามเส้นทาง
โอ้
นี่อะไรวะ
ไหมพี่ลมพรเลยนะครับ ทางลูกลัง
อยู่ไหนอยู่ภูกระดึง ภูเขา
สองข้างทางครับไม่มีอะไรครับมีแต่ต้นสนนะครับ แล้วก็ ขี้ช้างนะครับ เป็นบางจุด
มวนที่แบบเพิ่นมวนมาแสดง
หาวให้ดอก
เราเดินไกลกว่าเดี๋ยวเราถึงทางเดินออกก่อนแต่ว่าเราเร็วกว่า
สุดยอดเลยครับทริปนี้เป็นทริปที่ โหดมาก เดินอย่างเดียวครับ สุดยอดจริงเลย อยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้างนะครับ ถึงไม่มีอะไรให้ดูมากมายแต่ก็มีขี้ช้างให้ดูครับ แต่เราก็ไม่อยากจะเจอเจ้าของขี้ไปหรอกครับ สุดยอดเลย
ใครเขียด
พูนนะครับ สามายิ้มพุ่นละครับ
พูดถึงไหนคือยังเร็วแถบเพิ่นเป็นยังเกาะ
พุ่น เพิ่น เฉียวน้ำลูกจางนำหน้า
โอ้
พุ่นยางเพิ่มเพิ่มเลยพุ่น เฮ้ย โอ้ โอ้
ใส่มาเลยเฉาก๊วย
มาเร็วมาเร็ว
เขาบอกว่าทั้งผุนไก่กลัวอีโออีโอเดี๋ยวสิฟันหัวมันอยู่มันรอตัวแห่งยาง ทาง8 กิโลน่ะใกล้กว่า
อ้าว8 กิโลอยู่ใกล้กว่า400 เมตรได้ไง
อีก6 กิโลนะคะพี่
เหรอคะ
ค่ะ
เอาช่อมือหน่อยข้อมือหน่อย ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหว ป้าบอกว่า เส้นนี้คุณจะมาแค่7 คน
เหรอ
เอ้ย9 คนมาเมื่อเช้า2
โอ้เขาบอกว่า
ไหวไหมไหวไหม
อะไรนะมันจะได้เดินดูหลายๆที่ โอ้ เหมือนจะ
สั่งฝั่งนู้นไป3ถ้วยนะ
ไหวนะ
ไป3ถ้วยนะน้ำแข็ง
โอเค
เอารถไถฝั่งขวา
มาก่อนหมูด้วยค่ะถึงก่อนหมู
นี่น้องติ๊กไม่ตายแล้ว
ไม่ตาย
เอาดอมมาหากันครับ
ไม่ตายแล้ว
แซ่บ
เย่แล้ว
อย่าแล้วอย่าแล้ว
รถไถที่เดียวก็ได้มั้ง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไอ้ใจไอ้เงินแบ่งไง
มาแล้วมาแล้ว
พวกตัวใครไปใจเขาบุแรง
มาแล้วสิ แรงไปเนี่ย
ตอนนี้เรามีสมาชิกมาเพิ่มเยอะแล้วครับ ต่างคนต่างมีจุดหมายปลายทางที่เดียวกันครับคือ จุดพัก นักท่องเที่ยวนะครับ เราจะพาท่านมาชมหน้าผานะครับ มีแก๊งจักรยานด้วย
ฝันข้างในได้เหรอ
ข้างในน่าจะมีเห็นกว่าเนาะ
ข้างใน
เก่งนำไปดิ ถ้าตรงไหนไปไม่ได้แล้วค่อยบอก
นี่แหละนี่ก็เหมือนกัน
ทีนี้ก็จะมี ร้านค้านะครับไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับเป็นระยะระยะ สินค้าที่ นักท่องเที่ยวชอบสุดก็คือ น้ำแข็งปั่นครับ ที่นี้จะเป็นน้ำแข็งบดนะครับเพราะว่าไม่มีไฟฟ้า แต่อร่อยมากครับ
มีเอมันตัวหนึ่ง แล้วก็EM5ตัวใหม่ ผาเหยียบเมฆ
ตรงนี้ที่ไหนเอ่ย
อันนี้คือผาเหยียบเมฆ
โอ้พออยู่ไม่เลย
ใช่แล้ว
โอ้มาดูดิอย่างนี้เลยเอง
มันเยี่ยมมากเลย
เอ้ย ว้าวว้าวว้าวจอดยอดมากเลยเอ้ย ครับนี่คือผาเหยียบเมฆนะครับ ผาเหยียบเมฆนะครับสูงมากครับ สูงมากและน่ากลัวด้วยนะครับ ดูข้างล่างนะครับ นี่คือความ สูงชันนะครับ ผาลมสักอีก2 กิโลกับอีก400 เมตรนะครับ แล้วผาเหยียบเมฆเราผ่านมาแล้ว ต่อไปเป้าหมายคือผาลมสักครับ